องค์การอนามัยโลกออกมาแจ้งว่า โลกกำลังเข้าสู่ช่วงที่อันตรายมากขึ้น สาเหตุมาจากตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่มีทีท่าจะลดลง เวลานี้ประเทศอย่างบราซิล ฟิลิปปินส์ สหรัฐอเมริกา และอิหร่าน จึงยังอยู่ในวิกฤตการณ์แพร่ระบาดระลอกแรก แต่ประเทศอย่างเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และออสเตรเลีย ที่เคยสอกเขาว่าควบคุมการแพร่ระบาดได้แล้ว กลับกำลังเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดระลอกสอง
เวลาเราจัดการกับโรคที่มีการแพร่ระบาดได้ง่ายเหมือนไวรัสแบบนี้เนี่ย เราพลาดแม้แต่นิดเดียวมันมีโอกาสที่จะเกิดการกลับมาใหม่แล้วก่อเรื่องณวันนี้เรามีความสุขดีเพราะวันนี้ผู้ป่วยใหม่เรายังไม่ค่อยเห็นแต่ตอนนี้ทั่วโลกมันเต็มไปด้วยไฟ ตอนนี้เกือบเรียกว่าแทบทุกประเทศในทั่วโลกขณะนี้เกิดการแพร่กระจายของ covid-19 เวลาเราจัดการกับโรคติดเชื้อเราดูเฉพาะประเทศเราเองไม่ได้เราต้องมองโลกทั้งใบเพราะการเคลื่อนย้ายของคนก็ดีการเคลื่อนย้ายของตัวไวรัสก็ดีมันสามารถเดินทางผ่านชายแดนผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาได้ง่ายมาก
ความแตกตื่นจากการพบเชื้อไวรัสเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือเป็นบทเรียนชั้นดี ที่เราสามารถเรียนรู้ที่จะรับมือกับระลอกสอง เพราะการที่ประชาชนยังมีวินัยในการล้างมือ ใส่หน้ากากและรักษาระยะห่าง ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อที่อาจเพิ่มขึ้นไม่สูงอย่างที่คาด
ช่วงตอนต้นที่เราอยู่บ้านกันเราใส่หน้ากากเรารักษาระยะห่างเราหมั่นล้างมือเราก็ทำให้การติดเชื้อต่างๆมันน้อยลงพอมันน้อยลงถึงจุดหนึ่งรัฐบาลก็ต้องผ่อนคลายอันนี้เกิดขึ้นทั่วโลก ทันทีทุกคนออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนั่นหมายความอัตราเสี่ยงการแพร่หรือรับเชื้อก็จะเพิ่มขึ้นละเพราะเราไม่ได้อยู่บ้าน แต่ถ้าเราออกไปเรารักษาระยะห่างเราใส่หน้ากากกันโอกาสติดเชื้อมันก็ยังน้อยลงฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมถึงย้ำมาตลอดว่าเราถอยไม่ได้นะและณวันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพื่อป้องกันไม่ให้ระลอกสองเราเกิดความรุนแรงก็คือเรื่องของการที่จะ เช็คอินเช็คเอาท์ให้ได้ว่า ใครเสี่ยงกับการแพร่เชื้อโดยการใช้ แอปตัวหนึ่งที่เราประกาศใช้กันมาคือแอปไทยชนะ
แอปพลิเคชันจะช่วยให้เราตรวจสอบจำนวนผู้ที่เช็คอินในสถานที่เดียวกัน เพื่อให้ผู้ที่มีความเสี่ยง รีบเข้ารับการตรวจหาเชื้อ รวมถึงกักตัวได้อย่างทันท่วงที การที่เราสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ เป็นเพราะคนไทยทุกคนร่วมมือกันทำให้สามารถรักษาสมดุลของสถานการณ์ไว้ได้
ปัจจัยในการทำให้เกิดสมดุลผมบอกเลยคนกำหนดคือคนไทยนี่แหละคนไทยทุกคนอย่าไปกลัวการระบาดระลอกสอง มันไม่ได้เป็นเรื่องของว่าการระบาดจะมาหรือไม่มาสิ่งที่สำคัญคือมาในรูปแบบไหน ถ้ามันมาแล้วไม่รุนแรงก็ไม่มีประเด็น ถ้าเราทำกันแบบนี้ นี่เป็นรูปแบบที่ถ้าประเทศไทยจะมีการระบาดระลอกสองเนี่ยอยากให้เป็นมากที่สุดที่เราเรียกว่า slow burn หมายความว่ามันจะมีการติดเชื้อขึ้นมาใหม่แต่จะไม่สูงเหมือนครั้งแรก แล้วก็ลดลง ถ้าเราทำกันแบบนี้ เราควบคุมกันเราทำแบบนี้ อัตราเสียชีวิตจะยังต่ำเพราะตัวเลขแบบนี้มันจะไม่เกินระบบบริการสุขภาพของเราหรอกงั้นเราก็ยังดูแลคนไทยได้
ต่อให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยจะน้อยลงแล้ว แต่การรักษาวินัย หมั่นล้างมือ ใส่หน้ากาก รวมถึงรักษาระยะห่าง ก็ยังช่วยให้เราปลอดภัย จากเชื้อไวรัสที่มองไม่เห็น เช่นช่วงหน้าฝน ปกติไข้หวัดจะระบาด ซึ่งถ้าเราใส่หน้ากากกัน ก็จะทำให้เป็นหวัดกันน้อยลง การเช็คอินเช็คเอาท์เองก็จำเป็นไม่แพ้กัน เพราะมันทำให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามเส้นทางการแพร่ระบาด รวมถึงเฝ้าระวังเชื้อต่อไปได้ เพียงเท่านี้ระลอกสองก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป ถ้าคนไทยทุกคนช่วยกัน